การที่เรานั้นจะทำคลิปวิดีโอให้มีคุณภาพ และมีคนแชร์ออกไปเป็นวงกว้างนั้น ควรจะมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้
สิแมนบ่ล่ะ
คนพร้อม
ขาตั้งพร้อม
กล้องก็พร้อม
ไฟก็พร้อม ผู้กำกับก็พร้อม
เธออย่าฝืนตัวเองเลยดีกว่า ไม่งั้นเธออาจจะอดเป็นตัวปุ๊กปิ๊กตลอดชีวิตเลยนะ
ไม่
เธอจะฝืนตัวเองทำไมหิ่งห้อย เธอไม่ไม่รักร่างกายตัวเองบ้างเลยอะ
ฉันขอโทษนะ ที่การเอาแต่ใจของฉันน่ะทำให้พวกเธอลำบากใจ ต่อจากเนี้ยคลิปทุกคลิปที่เราจะทำขึ้นมา จะต้องสร้างสรรค์ขึ้นมาจากความยินยอมพร้อมใจของทุกคน จะไม่มีการฝืนใจทำคลิปที่ตัวเองไม่ enjoy เพราะเห็นแก่คนอื่นต่อไป
ไม่เป็นไรหรอกพวกเราเป็นเพื่อนกันนี่นะ
งั้นต่อไปนี้เรามาทำคลิปที่ทุกคนโอเค แล้วก็สนุกกันไหม
โอเค
สวัสดีค่ะ แก้วตายนะคะ
คณะเองค่ะ หิ่งห้อยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
กระต่ายตื่นตูม Channel เย้อ้าวทำนี่เลยล่ะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกท่านมาชมการ unboxing ค่ะ เมนูเด็ดประจำร้านนี้นะคะ ที่มาแล้วไม่สั่งถือว่าพลาดได้แก่ ข้าวหมูทอดกระเทียม ข้าวผัดผงกะหรี่สุกี้แห้งทะเล และ ข้าวกะเพราหมูเกรบเฮ้ย หมูกรอบ
ส่งคลิปเกาพุงแมวมาสู้ฉันเหรอ เข้าใจคิดดีนี่ แบบนี้ฉันยอมแพ้ไม่ได้ ต้องทำคลิป challenge ใหม่ออกมาสู้ แต่เอ๊ะ จะทำอะไรดีอะ
มีเกาพุงแมวแล้วก็เกาพุงหมาไปเลยแม่
แต่ดูเหมือนนายจะไม่สนใจกับเรื่องพวกนี้หน่อยนะ
คือฉันฝันมาเมื่อนานแล้ว ดูในวงการอย่างฉันนะ แค่หลักสิบล้านวิวอะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ